คุณหมอจากโรงพยาบาลหาดใหญ่อ่ะ
อืม
ก็เอาภาพนี้ออกมาเป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะ
คนไข้เด็กใช่ไหม
พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเราดูแลอย่างดีถึงไฟไม่มีน้ำไม่ไหลเราดูแลพวกเขาอย่างดีเราดูแลคนไข้เปรียบเสมือนลูกของเราพวกเด็กๆมีความอดทนมากๆไม่งอแงเลย
อ่าใช่ใช่ อืม
คือเหมือนกับห้องเด็กอ่อนใช่ไหม
อืม
แล้วแบบไฟเท่าที่มีคนนี่แบบใจใหญ่มากคือหัวใจนี่มันสว่างอ่ะ
อืม
หัวใจสว่างมากเลยนะคะ แต่คุณเด็ดอีกทั้งหมดที่เขียนมายาวๆมากๆเลยเนี่ย นี่เนี่ยดูสิอันเนี้ย
อืม
เนี่ยโอ้เป็นภาพที่แบบโอ้โห คือภาพหนึ่งภาพอ่ะ มันร้อยล้านคำบรรยายอะนะนี่อันนี้เป็นคลิป
อืม
คือเป็นห้องเด็กอ่อนอ่ะ
ไฟดับนั่นแหละ
ใช่ไฟดับแล้วก็มีไฟฉุกเฉินเนี่ยจ๊ะไฟฉายไงเห็นไหมไฟฉาย
อ่า เออ
แล้วคุณพยาบาลสวมหมวก มีฮิญาบด้วยสวมหมวกพยาบาลด้วยนะคะก็ดูแลเด็กๆอย่างดีเลยอ่ะ แม้ไฟจะดับเราบอกดูแลแล้วเด็กเต็มเลย
เออ
เด็กอยู่ในห้องมีทั้งแบบ
โอ้เด็กเล็กกันนะ
แล้วมีอยู่ในตู้อบด้วยนะ
ใช่ไหม เออ
คือแบบว่ามีไฟสำรองฉุกเฉินน่ะมีไฟสำรองเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแล้วเอาพัดลมมาเป่า โอ้โหจริงๆเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ